ทุกคนเห็น skin ปืน Vector ที่ผมถืออยู่ตรงนี้ไหมครับ นี่คือ skin ปืนอัปเกรดใหม่ล่าสุดของ Vector ครับ และเป็น skin ปืนที่สวยที่สุดที่เคยมีมาของ Vector แล้วนั่นเองนะครับผม เมื่อคุณได้ปืนมาเวลหนึ่งนะครับ ตัวปืนเองจะมีความเงาทองแล้วก็มีมังกรแปะอยู่เลเวลสองเมื่อคุณอัปเกรดเข้าไปจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาครับ เวลาฆ่าศัตรูได้ตัวกล่องนะครับจะมีไฟกับน้ำแข็งขึ้นมาเลเวลสามนะครับรูปลักษณ์จะสูงขึ้นแล้วก็สวยขึ้นจากเดิมนะครับผมดูมังกรเริ่มมีความแบบปีกขาดขึ้นเวลสี่ kill feed ครับมีแน่นอนและเวลที่ห้าครับเมื่อยิงไปตัวเอฟเฟกต์การยิงจะเป็นไฟผสมน้ำแข็งแบบนี้ครับโอ้โหคือปกติ skin ปืนเล็กๆแบบนี้ไม่น่ามีเอฟเฟกต์แต่ Vector มีครับเลเวลที่หกครับเมื่อเราอัปเกรดมาตัวปืนของเราจะขยับได้แบบดุกดิกดุกดิกดุกดิกทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราสามารถแต่งปากกระบอกปืนแต่ง scope แต่งของแต่งแบบเต็มสูบความสวยงามมันก็จะแบบนี้เลยนั่นเองนะครับโคตรสวยและมีแอนิเมชันในการตรวจสอบด้วยเวลาอยู่ในเกมนะครับเราก็สามารถแบบเขย่าเขย่าแล้วไฟขึ้นปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มปุ่มโอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอดครับสุดท้ายครับ loot box เวลสุดท้ายก็คือเวลาฆ่าได้จะเป็นแบบนี้นั่นเองกล่องของศัตรูจะแตกต่างออกไปเป็นมังกรและมีเงินอยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับและตอนนี้นะครับทางเพจบริการเติมเกมราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับมีการเติม ยู ซี ปั๊มน้ำมันครับที่แถมให้สูงสุดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเติมก็ทักไปเติมได้ที่เพจบริการเติมเกมราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับโปรโมชั่นนี้สามารถเติมได้ตั้งแต่วันนี้จนหมดกิจกรรมเลยนั่นเองนะครับบอกเลยว่าคุ้มโคตรๆครับกิจกรรมปั๊มน้ำมันตัวนี้สำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาดพร้อมกับมีของแถมต่างๆมากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับและด้วยเหตุนี้ครับตัวผมเลยเติมตังมาจำนวน สี่พันหกร้อยห้าสิบห้า ยู ซี ครับเติมมาไม่มากนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเราไปลุยกันเลยครับผมเรามาเริ่มกันที่สิบกล่องแรกเลยแล้วกันนะครับผมจำนวนห้าร้อยสี่สิบ ยู ซี ครับผมไปครับลุยมาดูกันว่าเราจะดวงดีหรือดวงเกลือในครั้งนี้แล้วออกมาเป็นโอ้โหเกือบตกใจไปแล้วเมื่อกี้ได้เป็นกล้องขยายคูณสี่นะครับเป็นของแต่งปืนนั่นเองนะครับผมไปครับกล่องที่ยี่สิบครับผมเติมมาประมาณ สี่พัน เนี่ยน่าจะเปิดได้อยู่ที่ราวๆสัก ยี่ถึงห้าสิบกล่องอยู่มั้งประมาณนั้นครับประมาณห้าสิบกล่องได้นะครับเพราะว่าห้าสิบกล่องมันก็จะมีการันตีโอ้โหมัวแต่คุยเกลือครับต่อไปครับสามสิบกล่องเพราะเปิดครบห้าสิบกล่องนะครับมันจะมีการการันตีนะครับให้เราสามารถลุ้นรับของได้ What the hell ไปครับผมหกสิบกล่องเอ้ยไม่ใช่หกสิบกล่องสี่สิบกล่อง ไปครับ skin ปืนส ชิปแล้วก็ห้าสิบกล่องครับที่ผมบอกว่าจะมีการันตีขึ้นมาแล้วออกมาเป็นออกมา เป็นอุ้ยของแต่งปืนนะครับเป็น mag reload เพิ่มความจุนั่นเองนะครับผมเอ๊ะเหมือนจะมีการันตีด้วยเหรอโอ้เปิดครบหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องครับทุกคนจะมีการันตีครับได้ปืนแน่นอนนั่นเองนะครับผมน่าจะได้ก่อนหรือเปล่าไม่น่าจะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหรอกเอาอะไรมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบถูกไหมเนี่ย skin What เดี๋ยวออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับ Vector นะ คือผมเปิดไป หกสิบ กล่องไทยท้วนไม่เกลือนะ คือถ้าเกิดสุ่มต่อให้ครบ ร้อยยี่สิบ ก็จะได้อีกปืนหนึ่งนะครับ เอาปืนนั้นไปเป็น material ได้นะ เปิดครบ ร้อยยี่สิบ กล่องการันตีออกปืน หนึ่ง ชิ้นด้วยนะครับเนี่ย ใครที่แบบอยากตามมาก็สามารถตามมาได้นะครับ ร้อยยี่สิบ กล่องไหมไม่ไม่น่าถึงนะครับ ไม่เกิดถ้าผมเติมให้ครบ ร้อยยี่สิบ กล่องเลยแล้วกันนะครับ อีกประมาณกี่รอบเนี่ยแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบ อีก สี่สิบ กล่องนะครับ อีก สี่สิบ กล่องก็ประมาณ สองพัน กว่า ยู ซี นะครับ เดี๋ยวเติมไอ้ให้ครบเลยแล้วกันเนาะ และตอนนี้ครับ ยู ซี ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับจำนวน สองพันห้าร้อย ยู ซี นะ จากอันเดิม สี่พันแปดร้อย นี่บอกอีก สองพันห้าร้อย ใครรู้ว่ากี่ ยู ซี ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมมาสุ่มกันต่อเลยครับ ผมเพิ่งรู้นะว่ามีการล็อก ร้อยยี่สิบ กล่องนะครับ ไม่งั้นผมคงเติมมาแบบครบเซตแล้วนั่นเองนะครับ แล้วเฉลี่ยก็ประมาณ ร้อยยี่สิบ กล่องได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ใครที่อยากได้ skin ปืนแล้วก็มาหวังเอาพวกชุดพวกอะไรเอาข้างหน้านะชุดก็สวยเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะ อุ้ยจะเป็น holo มาอีกครับผม เป็นของแต่งปืนนะ แล้วก็กล่องที่ หนึ่งร้อยสิบ ครับ ยาวกันต่อไปเรื่อยๆเลยครับ รับรองว่าผมจะเอาให้ครบ อุ้ย มีปากลดแสงด้วย แล้วสุดท้ายครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กล่องครับผม เปิดมา แล้วโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะ แล้วออกมาเป็นชุดหรือเปล่า นี่ไงครับ Vector ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และเรามีสิทธิ์ลุ้นรับอีกทีหนึ่งนะครับ โดยการเปิดครบ ห้าสิบ กล่องนะครับผม เราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเป็น skin กับสเปรย์โอเคนะครับผม อันนี้คือได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจำนวน สอง Vector นะ แล้วผมสามารถอัปเกรดได้แล้วด้วยนะครับ มาดูกันว่าผมจะอัปเกรดได้ถึงกี่ขั้นนะครับ อันนี้คือขั้นหนึ่งมาเป็นแบบนี้อย่างที่บอกไปนะครับ ขั้นสองครับ อัพเลยแล้วกันโป๊ะเข้ามา แล้วก็ขั้นสามเบะเข้าไป ขั้นสี่บัฟเข้ามา ขั้นห้าเอฟเฟกต์การยิงโบ๊ะเข้าไป และขั้นหกมันอัพไม่ได้นะครับผมสุดๆแล้วนะครับขาดอีกอันเดียวเองอ่ะ อีกอันเดียวจะได้ครับ แต่ว่าตังค์หมดไปก่อนนะครับตอนนี้ มา ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับว่าพอ Vector ที่ได้มาแล้วมาใส่กับชุดตัวชุดทองล่าสุดที่ผมทำคลิปไปจะเป็นเช่นไรนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนก่อน จริงๆ Vector นี้ก็สวยนะ Vector ทอง แต่ว่า Vector นี้มันใหม่กว่าเป็นไง โอ้โห ไม่ธรรมดาอย่างนี้ครับปะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มลุยในเกมกันนะครับ ขออัปเดตสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ล่าสุดผมได้ stream สดไปนะครับผม แล้วก็ไปทำการสุ่มเพิ่มนะ ซึ่งตัวผมเองนะครับก็อัปเกรดไปจนถึงเลเวลหกแล้วนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปเล่นปืนนี้กันนะครับ ด้วยเซตนี้เลเวลหกกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดอยากดูว่าผมสุ่มแล้วได้อะไรยังไง ก็ไปดูได้ที่ stream สดในช่อง LFF Life for Fun ใน YouTube ใน YouTube เลยก็ได้นะครับผม ไปแล้วครับทุกคนครับ เจอกันในเกมครับ เฮ้ยดูของแต่ง full option เท่ปะล่ะ เท่หรือเปล่า บอกมาคำเดียวว่าเท่หรือเปล่า มันใช้ท่ายังไงนะ บ้า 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 โคตรอย่างตึง เจ็ดเจ็ดพี่ เฮ้ย ภาพก็น่าจะ สวย ภาพต่ำสุดกับกลางสุดได้เปรียบต่างกันเยอะไหมครับต่ำสุดก็ลื่นกว่าครับ เฮ้ย มันโดนนิดเดียวอ่ะ ชิบหายละ เสียงอะไรวะเมื่อกี้ กูว่าแล้วไอ้เชี่ยเอ้ย กูว่าแล้วเสียงอะไรวะอยู่ด้านหลังกู ว่าแล้วไอ้เกย คลิปทั้งหมดของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครดูแล้วยังไม่อิ่มยังไม่หนำใจสามารถไปดู stream สดผมได้ที่ LFF Life for Fun Fanpage Facebook ได้เลยนะครับผมส่วนใครครับที่เป็นสาวกคลิปสั้นอยากดูคลิปแบบง่ายๆ ไม่ยากจนเกินไป LFF TikTok ก็มีให้รองรับสำหรับทุกคนที่อยากจะดูคลิปสั้นนะครับผมเป็นไฮไลท์สนุกๆสามารถไปกดติดตามกันได้นะครับผมส่วนใครที่ชอบเป็นแนวคลิปอยากดูไฮไลท์จาก stream สดหรือว่าเทคนิคต่างๆ แบบไม่สั้นจนเกินไป ก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube LFF Life for Fun ได้เหมือนกันนะครับในนั้นก็จะเป็นไฮไลท์แบบคลิป สิบ นาที สิบห้า นาทีเป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมชอบแนวไหนก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และไปกดติดตามกันตรงนั้นด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายซิกเรต thank you for watching ครับผมโชคดีครับ